เข้าสู่สนามและก็ไปยืนประจำจุดที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเราจะขอให้ท่านส่งเสียงปรบมืออีกครั้งและฟังเพลงดังๆรู้รักสามัคคีกับนครตรังเกมสร้างความคึกคักสนุกสนานกับบทเพลงนี้ครับ
ค่ะ แมสคอตของเรา
นะครับ เด็กเล็กเบิกบานวิชาการก้าวหน้าเยาวชนพัฒนาชาวประชาร่วมใจเป็นคำขวัญที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดขึ้นมา
ชมพู่แอบแอบนึกสงสารคนที่อยู่ข้างในแมสคอตตลอดเวลาเลย เวลาเราเห็นแมสคอตด้านหน้าน่าจะสดใสเต้นแบบว่าเด็กๆอยากเข้าใกล้แต่หารู้ไหมถ้าถอดชุดออกมาเหงื่อท่วมเต้นหน่อยจ้า จ้าจ้าจ้า
พยูนออกลีลาหน่อย
พยูนบอก
ความน่ารักของพยูนน้อยนะครับนายสามัคคีครับเรารู้รักสามัคคีสร้างคนดีด้วยกีฬาเยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ที่ผู้ใหญ่เราชาวตรังกำลังจะไปสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการกับโอกาสลำดับต่อไปนี้นะครับ นะครับเราจะเป็นกำลังใจทุกสายตาบนอัฒจันทร์ลองกวาดลงไปอยู่ในสนามนะครับเราจะเห็นขบวนนักกีฬาทั้งห้าสิบองค์กรกำลังเคลื่อนเข้าสู่สถานที่อันเป็นที่ตั้งขบวนนะครับอย่างยิ่งใหญ่เต็มทั้งหมด ตรง นักกีฬา ขวา หัน ครับเราได้เชิญธงชาติ ธงสันนิบาตเทศบาลและคณะผู้บริหารเทศบาลนครตรังทุกท่านครับประจำที่เพื่อที่จะกล่าวรายงานต่อท่านประธานพิธีโดยท่านนายกอภิชิต มิตรโนไทยครับ ขันและเป็นเจ้าภาพเป็นผู้ที่ร่วมแรงรวมพลังนะครับ
เรียน ท่านและคณะกรรมการจัดการแข่งขัน เรา นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศบาล ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคใต้ทั้งหมดสิบสี่จังหวัด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ในวันนี้ทั้งแขกผู้มีเกียรติ และนักกีฬาตลอดจนเจ้าหน้าที่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคใต้ รอบคัดเลือกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งใช้ชื่อว่านครตรังเกม นะครับ สำหรับเทศบาลนครตรังแล้ว ขอถือโอกาสนี้ ต้อนรับ พี่น้องอบตทั่วภาคใต้นะครับสู่เมืองแห่งความสุขของจังหวัดตรังนะครับ นครตรังก็เปรียบเสมือนห้องรับแขกของจังหวัดนะครับ ในวันนี้ ทุกท่าน ได้ให้เกียรติร่วมมาจังหวัดตรังถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ แล้ว ทางการแข่งขันการจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับได้มีการจัดการแข่งขันอย่างกีฬา ของนักเรียนของเราเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะ มีตั้งแต่รุ่น สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี สิบแปด ปี หญิงและชายนะครับ ซึ่งการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา แล้วก็อบตทั้งหมดนะครับ ในภาคใต้ของเราเนี่ยก็ในปีนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันถึง ห้าสิบ องค์กรด้วยกัน รวมนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ด้วยกันในจังหวัดตรัง ไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน ชีวิต ในการแข่งขันกีฬา เป็นที่มาของความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนว่าปัจจุบันนี้ นักกีฬาเนี่ยไม่เป็นเพียงแต่ผู้แข่งขันกีฬาที่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย มีความรักความสามัคคีแต่เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและจงรักภักดีต่อประเทศชาติ และก็ไม่วุ่นวายเรื่องยาเสพติด ตลอดจนเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะตามกฎกติกาของบ้านเมือง ถือว่าเป็นเกียรติประวัติแก่เด็กทุกคนซึ่งได้ร่วมเข้าแข่งขัน ผมเองนะครับในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีของนครตรัง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจน น้องชาวอบตทั่วภาคใต้ ได้ให้เกียรติเทศบาลนครตรังเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ แล้วก็มั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยเข้ามาสู่จังหวัดตรังแล้วจะรับความสุขกลับไป ทุกๆคนนะครับ ในโอกาสนี้ ผมเห็นว่าการเข้ามาในจังหวัดตรังเนี่ยอาจมันมี สิ่งซึ่งพวกท่านเนี่ยอาจจะได้รับความไม่สะดวกบ้างนะครับก็ขอให้รีบแจ้งให้กับผมก็ยินดีที่จะดำเนินการแก้ไขให้ทันทีนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับผมก็ใช้ขอกราบเรียนเชิญให้ท่านประธานเนี่ย ได้ช่วยให้กรุณามอบของที่ระลึกให้กับผู้ให้การสนับสนุน พร้อมกันนั้นก็ได้ช่วยให้โอวาทกับเรานักกีฬาทุกๆคน และถือโอกาสนี้ให้ท่านได้ช่วยเปิดพิธีการแข่งขัน กีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคใต้นะครับรอบคัดเลือก ครั้งที่สามสิบเอ็ดนครตรังเกมณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
เสื้อสีสดใสสวยแล้วก็มีรูปนครตรังเกตมีพยูนน้อยนางสามัคคีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะ
ตรังเกตในครั้งนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะลำดับที่สี่นะคะ
และลำดับที่หกนะครับเรียนเชิญพลตำรวจตรีกีรสุขนะครับท่านจะดูแลให้พวกเรามีความร่มเย็นเป็นสุขอยู่อย่างปลอดภัยในแผ่นดินเมืองตรังแห่งนี้นะครับขอบคุณครับท่านผู้การครับหลานชาวตรังเรียนกันมากทีเดียวนะครับวิทยาลัยเทคนิคตรัง ลำดับที่เก้า ครับและลำดับต่อไปนี้ครับขอ
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ท่านรองเลขาธิการสมาคมสันนิบาต เทศบาลแห่งประเทศไทย ท่านนายกเทศมนตรีนครตรัง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่น สิบสี่จังหวัดภาคใต้ แขกผู้มีเกียรติ นักกีฬา และพี่น้องชาวตรัง ที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้นั้น กระผมได้รับมอบหมายจากพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียน องค์กรปกครองท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือก ระดับภาคใต้ครั้งที่สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นครตรังเกม ซึ่งเทศบาลนครตรัง โดยความร่วมมือขององค์กร ทุกภาคส่วนในจังหวัดตรัง จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันในครั้งนี้ การกีฬานั้น เป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่ง เพราะเป็นพื้นฐานในการฝึกฝนเด็ก ให้มีจิตใจที่กล้าหาญ อดทน เป็นปัจจัยเสริม ให้มีสมรรถภาพที่ดี ทางด้านร่างกายและจิตใจ ผมรู้สึกชื่นชม คณะผู้บริหารเทศบาลนครตรัง ที่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมกีฬา ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชน ด้วยความตระหนักในคุณค่าของเด็ก ซึ่งเป็นต้นกล้าที่รอวันเจริญเติบโต เป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติในอนาคต ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการพัฒนา ให้เจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีคุณธรรมนำความรู้ เป็นหลักสำคัญเป็นอันดับแรก จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณสมบัติประจำตัวด้วย เพราะความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทั้งปวง แม้แต่การเล่นกีฬาก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องสู้สู้กันด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม โดยชั้นเชิงกีฬาที่ได้ฝึกฝนกันมา ไม่มีการเอาเปรียบผู้อื่น ทั้งในทางตรงและทางอ้อม และเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา นักกีฬาเหล่านี้ก็จะเป็นนักกีฬา ที่ดีในอนาคตและเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันต่อไป สามารถสร้างประโยชน์ ให้ความเจริญมั่นคงแก่ท้องถิ่น และประเทศชาติ ในโอกาสภายภาคหน้า และที่สำคัญยิ่งอีกการหนึ่ง ในการแข่งขันกีฬาก็คือ การฝึกอบรม ให้รู้สึกเกิดความสำนึก ในการรักษากฎกติกา ถ้าเราสามารถฝึกฝน ให้เด็กตระหนักถึงคุณค่าของการกีฬาเป็นผลสำเร็จ เราจะมีเยาวชน ที่อยู่ในระเบียบวินัยอันดีงาม และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา คือรู้แพ้รู้ชนะ รู้จักอภัยด้วย ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวตรัง ที่เป็นกำลังใจ ร่วมชมร่วมเชียร์ และก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวก แก่คณะนักกีฬา เจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้มาเยือน ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ด้วยมิตรไมตรีที่อบอุ่น ในฐานะของเจ้าบ้านที่ดี ในอันที่จะร่วมการสร้างสรรค์ประสบการณ์ดีๆให้เกิดขึ้นแก่เด็กๆและขันที่ว่า รู้รักสามัคคีสร้างคนดีด้วยกีฬา ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬาครูอาจารย์ คณะกรรมการ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทุกองค์กรทุกภาคส่วน ในความร่วมมือสนับสนุนการจัดการแข่งขันอย่างดียิ่ง ผมขออวยพร ให้การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญ ทุกทุกท่านทุกองค์กรปกครองท้องถิ่นและผู้มีเกียรติ ร่วมกันกระทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา นักเรียนองค์กรปกครองท้องถิ่น แห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคใต้ครั้งที่สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นครตรังเกมณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้เกียรติครับได้รู้ที่จะเป็นศิลปินรอบคัดเลือกระดับภาคใต้ครั้งที่สามสิบเอ็ดครับและนี่คือนครตรังเกมนะครับซึ่งท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติทุกท่านได้ร่วมกันแตะมือนะครับร่วมพลังกันอย่างเข้มแข็งวัตถุประสงค์ที่กรมส่งเสริมการปกครองได้จัดขึ้นนะครับ และพลุที่มีสีสันสว่างไสวนั่นคือ
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ว้าว
ครับความสวยงามตระการตายิ่งใหญ่ในคืนนี้นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่เทศบาลนครตรังครับคณะผู้บริหารทุกท่านนำโดยท่านนายกอภิชิตวิโนไทยนะครับจัดอย่างยิ่งใหญ่ ขอบคุณ
สวยงาม
ขอบพระคุณครับขอบคุณท่านผู้ว่าท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีบนอัฒจันทร์นะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อไปนี้เราจะเข้าสู่พิธีการของนักกีฬาอาวุโสนะครับจะได้นำนักกีฬา
ของนางจรุงศักดิ์ของนายจรุงศักดิ์เสกธีระและนางจิราพันธ์เสกธีระค่ะ ประวัติการศึกษานะคะระดับประถมศึกษาโรงเรียนพรสิริกุลจังหวัดตรังระดับมัธยมตอนต้นโรงเรียนบูรณะรำลึกจังหวัดตรังมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกรุงเทพค่ะและระดับปริญญาตรีนะคะคณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ รวมทางด้านการกีฬานะคะชนะเลิศการแข่งขันบาสเกตบอลกีฬานักเรียน